สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับพอดีผมได้มาอีกแล้วนะครับ จาก Shopee อีกแล้วครับ นี่ครับ ปึ๊บนี่ zmi ครับ นี่นะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ดียังไงคือมันมี USB-C นะครับ 45 วัตต์ตามรูปเลยเนาะ แล้วก็มี USB Type A เนี่ย 20 วัตต์ด้วยกันนะครับ รวมเป็น 65 วัตต์ 3 port ครับ ถามว่า USB-C คืออะไร มันคือ PD Charge ครับ Power Delivery เพราะนั้นเนี่ย 45 วัตต์เนี่ยมันชาร์จโน้ตบุ๊กตัวนี้ของผมได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้ผมเนี่ย port ด้านข้างเนี่ยเป็น USB Type C นะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะแบบ ชาร์จได้ครับเนี่ยไหม Type C นะครับ ตัวนี้ก็เป็น HP นะครับ Envy X360 นะครับ มีเวลาจะมารีวิวให้ดูเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กสเปคคุ้มตังค์มากนะ อีกอันนึงนะครับที่ให้ดูนะครับคือ USB Type A เนี่ยที่อีก 2 port เนี่ยคือ 20 วัตต์ ตัวนี้ support Quick Charge ด้วยครับ ตัว Type A นี่ support Quick Charge นะครับ ถ้าดูจากสเปคเนี่ยจะเห็นเลยว่า 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 2.2 แอมป์นะครับ แล้วก็ 12 โวลต์ 1.7 แอมป์นะครับ ตามนี้เลย ส่วน Type C นะครับ support 5 โวลต์ 3 แอมป์ 9 โวลต์ 3 แอมป์ 12 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ 15 โวลต์ 3 แอมป์ 20 โวลต์ 2.25 แอมป์ และที่เรารู้กันก็คือ 45 วัตต์นะครับ โวลต์คูณแอมป์นะครับ เท่ากับวัตต์ครับ นะถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มมากนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาที่ ก็ไม่แพงนะไม่เกิน 700 บาทนะครับ ของ zmi นะครับ zmi ก็ Xiaomi นั่นแหละ มาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาการบล็อกกันดีกว่านะครับ แกะมาดูกันเลย แน่ๆเลย นี่ครับอะแดปเตอร์ หน้าตาแบบนี้เนาะนี่อะแดปเตอร์ นะครับ ประมาณนี้เลย วางไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ข้างในมีอะไรอีกมาดูกันนะครับ มีคู่มือ คู่มือเป็นภาษาจีนหมดนะครับ อย่างที่เรารู้กันเนาะของจากจีนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านใน เหมือนจะไม่มีแล้วนะ แต่ผมอ่านมาเนี่ยมันมี สายนะครับ อย่างตัวเนี้ย ก็บอกอยู่นะ ผมว่าข้างในคือมีสาย USB Type C อ่ะ แกะกันดูดีกว่าครับ ว่ามันก็แกะไอ้ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ ต้องแกะฝาส่วนท้ายของมันออกนะ ฉีกมันทิ้ง เดี๋ยวแกะทิ้งก่อนปึ๊บ ฉีกกันเลย แน่นมาก ดูกันครับข้างในมีอะไร เข้าใจว่าน่าจะเป็นสายเนาะคือเขาแพ็คมาดีมากอะ่ะ แพ็คไม่ให้เอาออกเลยทีเดียวนั่นไงผมว่าแล้วมีสายจริงๆด้วยเพราะว่าตอนอ่านมาเนี่ยมีนะครับ ตัวนี้เป็นสาย USB Type C นะ C to C เห็นไหม C to C ครับ ซึ่งจริงๆเส้นนี้ถ้าไปหาซื้อกันข้างนอกนี่ก็เส้นนี้ก็โดนกันอีกเป็นร้อยนะ อย่างน้อยก็100กว่าบาท200กว่าบาทนะครับนี่ มาพร้อมกันเนี่ยเบ็ดเสร็จชุดเนี้ยผมได้มาเนี่ย689 บาทนะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ แต่ไงเดี๋ยวผมจะลงไว้ท้ายคลิปว่า มันราคาเท่าไหร่นะครับมาดูกันต่อ เนื้องานดีมากนะครับ เราดูดิ body size ไม่ใหญ่เลยเล็กนิดเดียว นะครับเล็กนิดเดียวเอง ข้อดีด้วยนี่สวิตช์เก็บแบบนี้ด้วยนะ พอร์ตเก็บได้ แล้วก็ port นะครับ port มี3 port ลอกสติกเกอร์ออกปึ๊บนี่ unboxing กันจริงๆเลยครับเพราะผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน เห็นไหม มี Type C ที่เป็น power delivery นะครับมี USB Type A 2 port นะครับเท่ากับว่าเราสามารถจะชาร์จ ตัว มือถือเนี่ยที่ support quick charge ได้ซึ่งวันนี้จริงๆผมก็เตรียมมาแล้วล่ะนะนี่ครับนี่ เป็น Note 9 ครับนะ Type C เหมือนกันนะ support ในส่วนของ Quick Charge นะครับ Quick Charge 3.0 นะใช้ได้ เดี๋ยวเรามาลองกันครับว่ายังไงบ้างนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูแล้วกัน ดูกันต่อนะครับนี่ผมต่อปลั๊กแล้ว <coughs> นะ นี่ก็ปลั๊ก Xiaomi อีกแล้วนะว่าเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับนี่อันนี้เจ๋งมากเลยเห็นไหม มันบอกสถานะของไฟด้วยนะ มีไฟบอกด้วย ผมเสียบเข้าไป นะครับ เห็นไหม มีไฟบอกนะครับนี่ ทีนี้มาลองอันแรกกันดีกว่านะผมจะใช้ USB Type A นะครับหัวเป็น Type C เอามาชาร์จตัว Note 9 ผม นะครับว่า Support Quick Charge หรือเปล่า นะครับมาดูกันละกัน ดูกัน นี่ นะครับนี่เลยดูต่อ ปึ๊บผมชาร์จตัว Note 9ให้ดูกันชัดๆครับ ปึ๊บนี่ เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูกันยังไงดี นี่ เห็นไหมชาร์จด่วนครับใช้ได้นะเห็นไหม ทั้งสอง port เลยผมย้าย port นี่ ปึ๊บ เห็นไหม ชาร์จด่วนเหมือนกันนะครับ เป็นไงอีกอันหนึ่งฮะที่อยากให้ดูนะครับก็คือ มาเป็น USB Type C to C บ้างก็คือเป็น Power Delivery นะครับนี่ C to C เนาะต่อเข้าไปครับ ปึ๊บด้านนี้ แล้วอีกอันหนึ่งนะต่อเข้ากับ โทรศัพท์ ดูครับ ชาร์จด่วน เห็นไหม ขึ้นเหมือนกันชาร์จด่วน 43 นาทีนะก็เหมือนเมื่อกี้เลย เพราะนี่เป็น power delivery ครับ เห็นไหม กลับกันครับ คราวนี้มาลองดูอันนี้บ้าง ผมลองต่อกับโน้ตบุ๊กบ้างว่า แล้วมันชาร์จโน้ตบุ๊กผมไหมมาดูกันครับ ถึงบอกไงครับว่าเดี๋ยวนี้อุปกรณ์มัน universal มากเลยครอบคลุมมากเลย ครับผมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กผมนะครับนี่เข้าช่องนี้นะ Type C ครับ เป็น PD <coughs> นะ สังเกตดูนะครับ ผมเลื่อนให้ดูแล้วกัน เห็นอะไรไหม เห็นไหมครับว่ามันชาร์จแบตอยู่ ซูมไปดูใกล้ๆแล้วกัน นี่ เห็นไหมครับ ชาร์จเข้าด้วย ไหม กดดูนิดนึงแล้วกันนะว่ามันขึ้นว่าอะไรเห็นชัดๆเลยนะครับ นี่ สถานะฟ้องอยู่นะครับว่าชาร์จแบตเข้าไปอยู่นะครับ ตอนนี้อีก 17 นาทีเต็มครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นถ้าถามว่ามันคุ้มไหมนะครับ กับ ที่ผมได้มาอย่างที่ผมบอกนะว่าผมจะมาบอกท้ายคลิปว่า <coughs> ผมได้มาในราคาเท่าไหร่นะครับ ผมได้มาในราคาที่ ฟังแล้วอาจจะน่าตกใจเลยนะ ผมได้ส่วนลดมาอีกเนื่องจากว่ามีการกดโค้ดนะ ผมได้มา 583 บาทครับ อันนี้รวมส่งแล้วด้วยนะ รวมส่งแล้วด้วยครับ ถามว่าคุ้มไหม คุ้มมาก เพราะอะไรอ่ะ คุณได้ USB Type C ที่เป็น PD Charge 45 วัตต์นะครับ ผมดึงให้ดู แล้วคุณยังได้ Type A นะครับ ที่เป็น USB Quick Charge 3.0 นะครับ อีก เท่าไหร่ 20 วัตต์ ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วขนาดเนี่ยดูตัวไม่ใหญ่ ที่สำคัญเลยเนี่ย คุณยังอุตส่าห์ได้สาย C2C ที่เขาให้มาอีกนะครับ ความยาวเหรอ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ประมาณเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบ นะครับ เพราะตรงนี้ถ้าคุณไปซื้อใหม่เนี่ยยังไงคุณก็โดนอีก ถ้าสายคุณภาพไม่ดีเลยเนี่ย คุณก็100 กว่าบาท นะครับ แต่อันนี้มันสาย Xiaomi ไง ZMI Xiaomi สายงานดีมากอะสายงานดีแบบ Apple เลยนะครับ ผมบอกเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้จริงๆ ขายกัน 290 ผมว่าก็ยังขายได้นะครับ เพราะว่า สายเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ ใครที่ใช้พวก iPad อยู่เนี่ย <coughs> iPad Pro นะ iPad Pro ที่เป็น 11 นิ้วกับ 12.9 นิ้วตัวใหม่นะครับ ก็ใช้ได้ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ต้องบอกเลยด้วยว่า MacBook ก็ใช้ได้นะครับ ที่เป็นพอร์ต USB Type C แบบเนี้ยที่เขาเรียกว่าเป็น PD Charge ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ราคาเย้ายวนใจมากนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กน้ำหนักไม่หนักนะครับ อุปกรณ์ครบเซตเลย นะครับ ก็ฝากไว้ครับ อันนี้ zmi นะครับ ดูกล่องอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะแต่ว่าสภาพเยินแล้วนะ ผมแกะทิ้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ ดูรูปร่างหน้าตามันแล้วกันนะครับ ก็เป็น zmi USB 65 วัตต์ครับ 3 port นะครับ เป็น fast charge ด้วยนะ ก็ไปลองหากันดูได้ใน Shopee ครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะฝากทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงถ้า ชอบที่ผมรีวิวนะครับ ก็รบกวน กด Subscribe ที่ ด้านล่างนะครับ ขวามือนะ ถ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งด้วยจะดีมากครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ กดกระดิ่งก็คือเวลาที่ผมมีอัปเดตคลิปอะไร มันก็จะไปเตือนพวกคุณครับ เตือนพวกให้พวกคุณทราบว่าผมมีอัปเดตคลิปใหม่แล้วนะ อะไรประมาณนี้ ยังไงครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์มารีวิวต่อนะครับ ก็ ใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์เอาส่งอุปกรณ์มาให้ผมรีวิวก็ได้นะครับ ผมยินดีเสมอครับ ยังไงเดี๋ยว ผมจะทิ้งที่อยู่ติดต่อไว้ให้นะครับ ในส่วนของตัว Line นั่นเองนะครับผมหรือจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ของตัว YouTube ก็ได้ ใครมีคำถามอะไรก็ถามได้ใน YouTube ก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ